สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี PTT PTTEP Delta KBank STA Advance Top CBG True JMT EA TU Tasco บี อี เอ็ม เอ โอ ที นะครับอ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะ ก่อนที่เราจะมาดูหุ้นวันนี้นะครับ เราขอดู ตัวที่เราวิเคราะห์ไปนะ ตัวที่เราวิเคราะห์ไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเก้า นะครับอ่ะมาเริ่มต้นกันที่เซตก่อนนะครับ เซตเป็นแนวโน้มขาลงใช่ไหมนะครับ ตอนนี้เป็น sideway down นะ อยู่ที่กรอบแบบนี้นะกรอบเริ่มแคบไปเรื่อยนะ กรอบเริ่มแคบไปเรื่อยนะครับ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ นะ อ่ะ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะ ยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับ ยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ หรือว่าถ้าเราจะเอาแบบ เออ เราจะเอาอ่ะเนาะมันก็ได้ประมาณเนี้ย สามเหลี่ยม ไม่เอา ไม่เอาเส้นนี้ ใช่ไหม สมมติเราเอาเส้นนี้ มันก็ไม่ใช่นะ มันก็น่าจะไปตรงนี้ เนี่ย นะครับ เป็นกรอบสามเหลี่ยมแบบนี้ เป็นกรอบสามเหลี่ยมแบบนี้ เหมือนจะหลุด เหมือนจะหลุด แต่ก็แหม ฉัน ฉันยังไม่อยากหลุด เหมือนจะหลุด แต่ยังไม่อยากหลุด อ่ะ เอาเข้าไปตรงนี้แล้วกัน ถ้าเข้ามาดู time frame ย่อยๆเนี่ย อ่ะเห็นไหมครับ คือพยายามจะหลุดมาละครั้งหนึ่ง แต่ว่าก็ดึงขึ้นมาก่อน วันนี้ก็แบบอยู่ในกรอบอะ ดึงเข้ามาอยู่ในกรอบอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันจะแบบ sideway down เนี่ย เราจะมองขาลงได้เปรียบนะ ขาลงได้เปรียบนะครับ เนาะดังนั้น เฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวัง หลุด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ไม่ดี นะ โอเค คราวนี้เรามาดูกันนะครับตัวที่เราวิเคราะห์กันวันที่สิบเก้านะ อ่ะ พี ที ก็มีโอกาสขึ้นใช่ไหมเนี่ยครับขึ้นมาชนปั้ง ก็ตรงถูกไหมครับก็ตรงเนาะ ก็ตรงนะครับอ่ะ คราวนี้เดลต้า เรามองว่าลงใช่ไหมครับ ลงใช่ไหม รอที่ เจ็ดสิบสองบาทยี่สิบห้า เจ็ดสิบบาทห้าสิบก็ตรงนะถูกนะ ไอ วี แอล เนี่ย เราชี้ว่าเนี่ยเขาต้องลงต่อนะครับลงมาทดสอบที่แนวรับนะครับก็ตรงนะ อ่ะ Advance เป็นไงฮะ ตามแผนเป๊ะๆนะครับมีโอกาสลงต่อ ก็ถูกนะครับ พี ที พี เราบอกว่าเป็นแนวต้านถ้าจะไปต่อต้องมีเสาเขียวนะ อ่าแต่ว่าเนี่ยเห็นไหม เป็นสีแดงลงมาแล้ว ก็ชนแนวต้านเนาะก็ลงตามสูตรนะครับ เบมอ่าเป็น sideway นะครับเป็น sideway ก็อันนี้ ผิด นะก็ผิดเพราะว่าเราเราบอกว่ามันเป็น sideway นะครับรอที่ยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ย ก็อย่างว่าแหละมันเป็น sideway โอเค อ่ะ ซี พี โอ ซี พี โอ ก็เด้งขึ้นไปต่อนะครับเด้งขึ้นไปต่อ ก็มีโอกาสขึ้นไปชนตรงนี้นะ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ เอ โอ ที หลุดย่อแล้วนะถ้าหลุดหกสิบสามบาทยี่สิบห้าย่อนะครับ เค ที บี อ่ะยังไม่ ยอมหลุดส่วนเรารอที่ตรงนี้นะ บี บี แอล Sideway down หลุดหนึ่งร้อยสามสิบแปดไม่ดี ก็รออยู่เหมือนเดิม ท็อปนะครับท็อปก็ตามแผนนะ มีโอกาสขึ้นไปชนที่หกสิบบาท KBank เหมือนกันก็มีโอกาสลงมาต่อ นะ KBank มีโอกาสลงมาต่อก็ถูกนะ เจ เอ็ม ที <coughs> ตอนนี้สองแดงละนะครับสองแดงละแบบนี้ไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยดีนะครับ เจ เอ็ม ที สองแดงเนี่ยมีโอกาสลงต่อนะครับ แนวรับที่ใกล้ที่สุดคือยี่สิบสองบาทสี่สิบถ้าหลุดตรงนี้ก็จะไปที่ ยี่สิบบาทสามสิบสตางค์ ซี อาร์ ซี ก็ เอช เอ ยังเป็นสีแดงอยู่ก็มีโอกาสลงต่อ SCB อ่า SCB เราบอกว่าให้ลงมาที่แนวรับแล้วแล้วมันเด้ง มันต้องมาสองเขียว แต่ว่ามันก็มาแปะพอดีนะ แปะที่ หนึ่งร้อยสามบาทห้าสิบสตางค์พอดี นะครับ ก็ต้องวัดใจต่อเพราะว่าเป็นแนวต้านพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ อ่ะตัวที่วิเคราะห์ไปวันที่สิบเก้าส่วนมากก็ตรงนะอ่ะ คราวนี้เรามาดู ของวันที่ยี่สิบบ้างเป็นยังไงกันบ้าง อ่า ยี่สิบ พี ที ตัวเดิมนะ พี ที ตัวเดิมก็เฝ้าระวังนะครับ พี ที ที ถ้าผ่านไม่ได้เนี่ยจะย่อแล้วนะ ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้คือเป็น เส้น แนวโน้มนะครับเส้นแนวโน้มนะอ่ามันเป็นกรอบแนวรับแนวต้านนะครับในรูปสามเหลี่ยมนะถ้าผ่านตรงนี้ไม่ได้ก็มีโอกาสจะย่อนะครับ บริเวณตรงนี้ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สามสิบหกบาทถ้าผ่านไม่ได้ก็จะย่อแล้วนะ นะครับ แต่ถ้าผ่านได้ ไปไหนก็นู่นเลยสี่สิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะ ตัวถัดมา PTTEP อ่ะ PTTEP ตอนนี้ย่อละ น่าจะจบแล้วนะครับ เพราะว่าแท่งราคาเปลี่ยนสีไปแล้วนะแท่งราคาเปลี่ยนสีไปแล้ว ถ้าวันนี้ราคาต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็จะเป็นการยืนยันนะเป็นการยืนยันว่าฉันจะลง เพราะว่ามันจะเป็นสองแดง สองแดงก็มีโอกาสลงมาทดสอบที่แนวรับ แบบนี้นะ ที่ร้อยสี่สิบหก ร้อยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะอืม ระวัง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าหลุดไม่ดี ถัดมาเดลต้าเดลต้า ก็ เราเอาตัวนี้ออกเลย รออยู่ข้างล่าง เดลต้า นะครับรออยู่ที่แนวรับไม่มาก็ไม่เอา นะ KBank เหมือนกัน นะเป็น sideway down อยู่ในกรอบนี้นะ ระหว่างหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ หลุดหนึ่งร้อยสิบเก้าไม่ดีมีโอกาสมาที่หนึ่งร้อยสิบสอง นะตรงนี้ ก็เป็น step by step ไป ขาลงไม่แนะนำให้เทรด อ่ะเมื่อวานขึ้นมาร้อนแรงมากตัวนี้ STA นะไม่แน่ใจว่า government เขาประกาศ อะไรเกี่ยวกับราคายางหรือเปล่า <laughs> เออมีไหม มีไหม มีข่าวไหม ไม่มี ไม่มีข่าวอะไรนะ เกี่ยวกับยาง แต่ว่า แต่น่าจะเป็นข่าว อินไซต์ แหละนะครับ อยู่ดีๆไม่ได้พรวดพลาดมาขนาดนี้หรอก เนี่ยเขาทยอยเก็บมาสักพักแล้วเนี่ย รายใหญ่เขาทยอยเก็บมาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็นิสัยของตัว เอส ที เอ เขาขึ้นเขาขึ้นยาวนะ เขาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นยาวเห็นไหม ขึ้นจาก ยี่สิบ บาท ไป ยี่สิบห้า นะ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จังหวะที่เขาขึ้นนะครับ เห็นไหม เพื่อนๆนักลงทุนเห็นไหมครับ เห็นอีตัวสีแดงๆนี้ไหม เนี่ย จังหวะตอนที่เขาขึ้นเยอะๆเนี่ย ก็มีรายใหญ่เข้ามานะครับ สำหรับใครที่เรียนนะครับ กำลังตัดสินใจว่าฉันจะลงเรียนดีไหมนะครับ ฉันจะลงเรียนดีไหม วันที่เก้าวันที่สิบเนี่ยนะครับ อ่า ก็คุณจะได้เครื่องมือนะ ได้เครื่องมือไปสังเกตรายใหญ่นะครับ เทรดตามรายใหญ่ได้ตังค์เสมอนะครับ เทรดตามรายใหญ่ได้ตังค์เสมอนะครับ เห็นไหมช่วงนี้ก็ได้ตังค์ ช่วงที่มันลงเนี่ย โอ้โห ไม่มีสักแอะเลยเนี่ย ไม่มีสักบาทเลยเนี่ย มาใส่ใช่ป่ะ จังหวะที่มันขึ้นเห็นไหม จากตรงนี้ จากตรงนี้นะ จากสิบเอ็ด สิบสองบาทขึ้นไปปู๊ด สามสิบสอง ขึ้นไปปู๊ด ห้าสิบหก เนี่ย รายใหญ่อยู่ทั้งนั้น เห็นไหมครับ รายใหญ่อยู่ทั้งนั้น นี่แหละ คุณก็จะได้วิธีการสังเกตนะครับ ตอนนี้รายใหญ่ก็เข้ามาละนะ รายใหญ่ก็เข้ามาละ ก็มีโอกาสขึ้นไปต่อนะ สำหรับตัว เอส ที เอ นะครับ มีโอกาสขึ้นไปต่อสำหรับตัว เอส ที เอ อ่า เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับ ว่าถ้าคุณเรียนคุณจะได้อะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆ คุณจะได้ซื้อแล้วมันวิ่งนะครับ จุดที่มันซื้อแล้วเนี่ย ราคามันวิ่งนะ ไม่ใช่ซื้อแล้วแบบโอ้ย ซื้อแล้วก็อ้าวถัวอยู่นั่นแหละ ถัว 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 ไม่ใช่นะ นะครับ เรียนกับผม คุณจะไม่ได้ถัวนะ ไม่ได้ถัวมีแต่คัด โอเคไหม มีแต่คัดนะครับ ผิดทางก็คัดอ่ะ ถูกป่ะ เออ เราจะไปดองไว้ทำไมไม่รู้นะครับ อ่า เอส ที เอ ก็มีโอกาสไปต่อที่ สิบเก้าบาทสามสิบ แล้วก็ ยี่สิบบาทห้าสิบ นะ ใครที่มีหุ้นนะ วาง stop loss ไว้ที่ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ อ่ะ ถัดมา Advance นะ หลุดละ ตามสูตร เปลี่ยนแนวโน้มแล้วนะ นะครับ Advance เนี่ย เขาเคย ขึ้นมาตลอดใครที่ซื้อ Advance ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ต้นปีนะ เนี่ยมันจะขึ้นแล้วก็ย่อขึ้นแล้วก็ย่อ ขึ้นแล้วก็ย่อขึ้นแล้วก็ย่อ มาชนเส้นค่าเฉลี่ย แล้วก็เด้งแต่หลังๆนี่เริ่มเนี่ย อันนี้ ยืนเหนือตลอดนะ แต่หลังๆนี่ ไม่ยืนเหนือละ นะครับนั่นหมายความว่าแนวโน้มเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ ช่วงเนี้ย เป็นขาขึ้นนะ แต่ช่วงเนี้ย เป็นขาลงแล้วนะ ขาลง pattern เป็นยังไงนี่ ลงไปเรื่อย ตรงไหมนี่ไงตึง ตึง ตึง ตึงตรงไหมล่ะ high อยู่นี่ low อยู่นี่ high อยู่นี่ low อยู่นี่ เป็น high lower high อันนี้เป็น low lower low เห็นปะ ขาลง คุณคุณจะมาซื้อแบบ ไม่เป็นไรไม่ขายไม่ขาดทุนเหมือนช่วงนี้ไม่ได้นะ เหมือนช่วงนี้ไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันขาขึ้นไง ถึงแม้ว่าคุณจะได้ซื้อตรงนี้ นะ แต่ขาขึ้นสุดท้ายแล้วมันก็จะทำไฮใหม่ถูกไหม แต่ขาลงไม่ใช่นะ คุณได้ซื้อที่จุดต่ำสุด นะครับ ต่อให้ซื้อได้จุดต่ำสุดแต่ขาลงคือโลมัน ลดลงไง ถ้ามันลงมาตรงนี้ก็ขาดทุนไง ถูกป่ะ เนี่ยแนวโน้มสำคัญ แอดวานเราก็รอนะ เปลี่ยนแนวโน้มละ ถัดมาท็อปนะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้น ก็มีโอกาสขึ้นไปที่หกสิบบาท เออ เจ้ามาแน่นอนเห็นไหม เจ้ามาแน่นอน นะครับ เนี่ยแหละสิ่งที่คุณจะได้ คุณอ่านแนวโน้มได้พิดิกตลาดได้ ดูว่าเจ้ามาหรือไม่มา ซื้อแป๊บๆแล้วขึ้นแบบนี้ นะครับ แล้วอยู่ในไลน์กลุ่มได้ด้วยหุ้นตัวนี้ ไลน์กลุ่มปิดได้หุ้นท็อปตัวนี้ด้วยนะครับ คาราบาวแดงแนวโน้มขาลงนะก็มีโอกาสลงมานะเรารออยู่ที่ หกสิบสี่บาทห้าสิบ หกสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า ไม่ลงมาก็ไม่เอา True อ่า True เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับรายใหญ่เข้าแล้วนะ เราเห็นตั้งแต่โซนนี้นะครับ เราเห็นตั้งแต่โซนนี้ประมาณ ห้าบาท เจ็ดสิบ ห้าบาทเก้าสิบ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ซื้ออัดขึ้นมานะ ซื้ออัดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาส มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่เจ็ดบาทสิบ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ประมาณนี้นะ อ่ะ stop loss เราเลื่อนมา ตัวถัดมา JMT เป็นแนวโน้มขาลงสองแดง ก็มีโอกาสลงต่อนะใครที่ไม่มีหุ้นก็ไม่ต้องไปเทรดเขานะครับ EA ก็ลงต่อ ถ้าหลุดตรงนี้ยาวนะ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นแนวแนวรับนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับ สามสิบหกบาท ห้าสิบเนี่ย คือแนวรับนะ หลุดไม่ดี หลุดเจอ ยี่สิบเจ็ดบาท ห้าสิบเลย ตอนนี้เขาเป็น sideway down อยู่ในกรอบแบบนี้นะ แนวต้านอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สำคัญนะ สามสิบหกบาทห้าสิบ หลุดไม่ดี ที ยู อ่ะ ที ยู ตัวนี้เราก็ได้ซื้อนะครับ ในกลุ่มเราก็ได้ซื้อนะ อ่ะ เอส เอ เป็นสีแดง แบบนี้ก็ขายทำกำไรได้เลยนะ ขายทำกำไรได้เลยนะครับ รายใหญ่ เห็นไหม ขายทำกำไรได้เลย อืม คนส่วนมากก็จะมารอขายที่ สิบหกบาทสิบสตางค์ เราขายได้เลย ถ้ามีหุ้นนะครับ ถัดมาทัสโก้ก็เด้งขึ้นมานะ ถึงหน้าทำถนนแล้วเหรอ ไม่รู้นะ ยางมาต่อย อันนี้ก็จุดบ่อล่อเฉยๆ อุ้ย ไม่ล่อนะ รายใหญ่เข้า เออ ถ้าทำไฮเนี่ยตัวนี้ ก็จะเป็นสองเขียว ถ้าทำไฮเหนือ สิบเจ็ดบาทสามสิบ สิบเจ็ดบาทสี่สิบ มานะ ก็มีโอกาสมาต่อที่ สิบแปด สิบเก้า นะครับ ต้องรอ สิบเจ็ดบาทสี่สิบ ก่อน เบ้ม เด้งเฉยๆ ไม่ต้องไปเทรดนะ ขาลง เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ หายอยู่นี่ อ่ะ ตัวนี้ ยังไม่ทำไฮใหม่เลย นะ ก็ไม่ต้องไปเทรด ขาลง เด้งช่างมัน เด้งช่างมัน ไม่ต้องไปเทรดมัน จนกว่าจะไปขาขึ้น เนี่ย เหมือนกัน เห็นไหม เนี่ย ก็ลงต่อ นะครับ สำหรับตัว เอ โอ ที นะ จนกว่า เราจะเปลี่ยนมุมมองจนกว่า เขาจะขึ้นมาทะลุตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่ง ก็เหมือนกับว่าเขาทำไฮใหม่ ปึ๊บ ตัวนี้อาจจะย่อลงมา แล้วต้องแบบเนี้ย อืม นะ จะย่อลงมาเพื่อทำโลใหม่ ที่สูงกว่าเดิม นะครับ และต้องทำ higher high เราถึงจะมองว่า เป็นขาขึ้น ดังนั้นช่วงนี้เรารอนะ สำหรับ เอ โอ ที เราก็รอนะครับ โอเค นะ เป็นไงบ้างนะครับ คลิปนี้ก็จะได้เห็นว่า เออ การอ่านโครงสร้าง แนวโน้มเขาอ่านยังไงนะ เนี่ย คือสิ่งที่คุณจะได้ ถ้าคุณไปเรียน วันที่เก้าวันที่สิบนี้นะครับ เนาะ แล้วก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ สิ่งที่คุณจะได้อีก โอ้ ก็มี ก็มีเยอะ ก็มีเยอะนะครับ สูตรสแกนหุ้นเงี้ยนะ อ่ะ เดี๋ยวสแกนให้ดูเป็น ตัวอย่าง อ่ะนี่ก็ Stock Scan เอ็ม บี วัน ก็สูตรสแกน คุณไม่ต้องมานั่งหาหุ้นนะ เนี่ยหุ้นที่มัน โวลุ่มเข้า พร้อมขึ้น สแกนปื้ดเดียวเจอละ ไม่ต้องมาเสียเวลา ดูกราฟนะครับ เป็นตัวตัว เราก็จะได้เห็นกราฟที่มันเข้าเงื่อนไขเลย แบบนี้ อ่า อันนี้ไม่ได้ เนอ เหมือนผลิตภัณฑ์ยางมานะช่วงนี้ เขาต้องไปสนับสนุนอะไร เกี่ยวกับยางแน่เลย เนอก็มีโอกาสมาตรงนี้ เห็นปะ เนี่ย เอส ซี ซี อันนี้เราเห็นอยู่แล้วนะ ในกลุ่มไลน์ก็ได้นะครับ เอส ซี ซี บั้งไฟพญานาคอะไรเงี้ย วีด บุ้มเหมือนไป ก็มีโอกาสขึ้นมาตรงนี้ รายใหญ่มีแน่นอนเห็นปะ เนี่ยครับคุณจะได้เครื่องมือแบบนี้ไป คุณจะได้แบบจุดที่เข้าซื้อแล้วปุ้งแล้ววิ่งแบบเนี้ย ถือไม่นาน ถือไม่นานถือจากวันนี้มาตรงนี้ ถือจากตรงนี้ มาตรงนี้ กี่วันอ่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เล่า ฮะ ซื้อแล้ววิ่งนะครับ อ่ะใครสายพัก ใครสาย อันนี้ก็นี่ เนี่ยก็มีโอกาส ตรงนี้ อ่ะ อาม่า อาม่าไม่ได้ อ่ะ human human error หรือเปล่า ก็มีโอกาส อ่ะ พี อาร์ เอ็ม ทะลุได้ มีแนวต้าน ครับแบบเนี้ย เห็นไหม มีแกน ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ แม็ก โอ้แม็กเราเห็นละมันทะลุเกาะ เห็นปะแม็กทะลุเกาะ ไปไหน โน่น เห็นปะเนี่ย หาหุ้นที่มัน โอ้ใคร มีปัญหาเรื่องไม่รู้จะหาหุ้นตัวไหนนี่ อยู่กับเรานี่แบบ ไม่รู้จะหาเงินมาซื้อหุ้นยังไง ให้มันครบ <laughs> โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะได้เนาะผมโชว์ให้เห็นละ สแกนหาได้ ดูรายใหญ่ดูได้ หาจุดเข้าแบบคมๆทำได้ โครงสร้าง ของราคา ดูเป็น เนี่ย คือสิ่งที่คุณจะได้ นะครับ นะ โอเค สนใจก็ ติดต่อมานะ ประมาณนี้ สวัสดีครับ